เมื่อประจำเดือนมา คุณใช้ผ้าอนามัยแบบไหนกัน แบบแผ่นหรือแบบสอด แต่ไม่ว่าจะแบบไหนก็คงหนีไม่พ้นปัญหาซึมเปื้อน หรือต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ใช่ไหมล่ะ ขอแนะนำทางเลือกใหม่ ถ้วยอนามัย ที่จะมาช่วยรองรับเลือดในปริมาณมาก และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของเรา ถ้วยอนามัยคือผลิตภัณฑ์รองรับเลือดที่ทำจากซิลิโคนทางการแพทย์ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มสาวๆทั่วโลก เนื่องจากถ้วยหนึ่งสามารถใช้ได้นานถึง 10 ปี ทำให้ไม่ต้องซื้อเปลี่ยนบ่อยๆ เหมือนผ้าอนามัยแบบอื่น และยังสามารถรองรับเลือดได้มากกว่า 8-12 ชั่วโมงอีกด้วย แต่หลายคนอาจจะยังกล้าๆกลัวๆ งั้นวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการใช้ถ้วยอนามัยให้ดูกัน ขั้นตอนแรก พับถ้วยอนามัยเพื่อให้ใส่เข้าไปในช่องคลอดได้ง่ายขึ้น โดยวิธีการพับก็มี 3 แบบด้วยกัน แบบแรก C4 หรือการพับครึ่งให้เป็นรูปตัว C แบบที่ 2 Punch down fold หรือการกดถ้วยข้างหนึ่งให้ยุบเข้าไปติดกับอีกข้าง พร้อมกับบีบตรงปลายให้แคบ และแบบสุดท้าย 7 fold หรือการพับเป็นรูปเลข 7 โดยนำปลายจากอีกด้านหนึ่ง มาจรดกับด้านล่างของอีกฝั่ง ซึ่งจะพับแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลย เมื่อพับเสร็จแล้วก็นั่งในท่าที่สบาย ทำตัวให้ผ่อนคลาย หายใจเข้าออกตามปกติ แล้วค่อยๆ สอดถ้วยเข้าไปในช่องคลอด จากนั้นก็ปล่อยมือ ถ้วยอนามัยจะป๊อปหรือกางออก เพื่อปิดไม่ให้เลือดไหลซึมออกมา เสร็จแล้วก็ออกไปลุย ทำกิจวัตรประจำวันได้แบบเต็มที่ เมื่อถึงเวลาถอดเปลี่ยน ให้จับก้านที่ยื่นออกมา แล้วใช้นิ้วดันบริเวณก้นถ้วย เพื่อเปิดให้อากาศเข้าไปเล็กน้อย จะทำให้ดึงถ้วยออกมาได้ง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็เทเลือดทิ้งลงชักโครก แล้วนำไปล้างให้สะอาดด้วยน้ำเปล่าและสบู่ ส่วนวิธีการเก็บรักษาในระยะยาวก็ง่ายๆ เพียงแค่นำมาต้มด้วยน้ำร้อน เพื่อฆ่าเชื้อโรคอย่างน้อยเดือนละครั้งเท่านั้นเอง ส่วนข้อกังวลใจของหลายๆ คนนั่นก็คือ ถ้วยจะหลุดออกมาขณะปัสสาวะไหม บอกเลยว่าไม่ต้องกลัว เพราะถ้วยอนามัยนี้เราใส่ไว้ในช่องคลอด ไม่ใช่ช่องปัสสาวะ หรือกังวลว่าถ้วยนี้จะหลุดเข้าไปในร่างกายหรือเปล่า ก็ไม่ต้องกลัวอีกเหมือนกัน เพราะช่องคลอดของเรามีลักษณะเป็นท่อตัน ไม่ทำให้หลุดเข้าไปในร่างกายง่ายๆ แน่นอน หวังว่าดูคลิปนี้จบ หลายคนจะเปิดใจให้กับถ้วยอนามัยกันนะ